ครับเพื่อนๆ ผมกำลังถ่ายไอ้คลิปให้เพื่อนดูต้นสักทองต้นหนึ่ง ปีที่แล้วโดนลม ตอนมีพายุฝนก็ หักโค่นตรงกลาง ต้นนี้อายุประมาณ สิบปีร่วมสิบปี แต่ผมก็ปล่อยทิ้งไว้ ผมจะเจอปัญหาอย่างนี้ทุกปี แต่ว่าต้นนี้หนักที่สุดเพราะมันไปโค่น หักตรงตรงกลางลำต้น เหลือเนื้อไม้อีกสักประมาณ ห้าถึงหก เมตร ผมก็ ปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้น แต่เคยเจอใน YouTube ของเพื่อนๆบอกว่าถ้าเกิดสักทองเนี่ยถ้าเกิดมันลักษณะหักตรงกลางแบบนี้นึกจะมีผลต่อเนื้อเนื้อไม้ ซึ่งผมก็ไม่ไม่รู้ว่ามันจะมีผลอย่างไร นี่คือสภาพของไอ้ลำต้นส่วน ส่วนบนที่ตกลงมาปีปีนี้ อายุหนึ่งปีพอดี ผมก็เลย ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกัน ผมจะเจอปัญหาแบบนี้ทุกปี แต่ต้นนี้หนักที่สุดคือหักตรงตรงกลางลำต้น แต่ทุกปีนี่มันจะลิดกิ่งของมันเองโดยธรรมชาติก็ไม่มีผลต่อลำต้น อพอหน้าฝนเนี่ยจะมันจะสลัดกิ่งออกมา ก็เอามาแชร์กับเพื่อนๆให้ได้ดูกัน สภาพของสักทองอายุสิบปีโดนลม ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ